นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย จำได้ว่าก็นอนอยู่ที่บ้านเนี่ย ทำไมเวียนหัวจัง ว่าแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ที่นี่ แถบขอบโลกเหรอ ลองไปเดินสำรวจดูแถวๆนี้ละกัน เอ๊ะ นั่นมันเรือสำราญนี่ เหมือนกับที่เราเคยเห็นในนิยายไม่มีผิด ลองไปดูหน่อยดีกว่า เผื่อว่าเรือลำนั้นจะช่วยให้เราออกไปจากที่นี่ได้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ลองไปขอความช่วยเหลือแล้วกัน ขึ้นมาแล้วไม่เจอคนเลยแฮะ แต่อย่างนั้นก็ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ เอ๊ะ นั่นมันเกาะปริศนาลองไปจอดดูดีกว่า เอ๊ะ ทำไมเกาะนี้ไม่เห็นผู้คนเลยนะ ลองไปขอความช่วยเหลือดูดีกว่า เผื่อว่าจะมีคนพอช่วยเราได้ นี่ข้ามาอยู่ที่ไหนกัน ข้าหลับไหลไปนานเท่าใดแล้ว ข้าไม่ค่อยคุ้นที่นี่เลย ที่นี่คือที่ใดกัน ลองสำรวจดูดีกว่า เผื่อว่าข้าจะพอนึกอะไรออกบ้าง ที่นี่ช่างใหญ่โตจริงๆ ข้าไม่เคยเห็นที่ใหญ่โตสวยงามเช่นนี้มาก่อน ประตูทางออกสินะ ข้า เอ๊ะ ทำไมประตูถึงล็อกล่ะ เปิดไม่ออกเลย แล้วทีนี้ข้าจะไปทำอะไรต่อได้นะ คงมีแต่ต้องหากุญแจ เอ๊ะ นี่กุญแจของผู้ใดกัน ข้าลองนำไปเปิดประตูดู เผื่อข้าจะออกไปขอความช่วยเหลือได้ ประตูเปิดให้ข้าแล้ว เอ๊ะ บรรยากาศที่สดใสเช่นนี้ คุ้นๆ เหมือนข้าเคยเจอมาก่อน ที่นี่เป็นเกาะอะไรกัน ข้ามิเคยเห็น ข้าลองเดินสำรวจรอบๆเกาะดูแล้ว เกาะแห่งนี้ช่างคุ้นตาจริงๆ เหมือนข้าเคยเจอมาก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าเคยเจอที่ใด และเป็นเกาะอันใด ข้าจำไม่ได้เลย คุ้นเคยเพียงแค่ว่า เหมือนข้าเคยมาที่นี่ ที่นี่เคยเป็นที่ที่ข้าเคยอยู่งั้นหรือ เจ้าจะต้องตาย ไม่มีทางเลือก เอ๊ะ เสียงผู้ใดกัน แต่ข้าก็ไม่เห็นผู้ใดอยู่แถวๆนี้เลย และจะเป็นเสียงของผู้ใดกัน เอ๊ะ นั่นใช่คนหรือเปล่านะ เอ๊ะ ก็ไม่มีผู้ใดนี่ ข้าตาฝาดไปเองงั้นหรือ ข้าว่าข้าก็สำรวจเกาะนี้ทั่วแล้ว ถ้าเช่นนั้นแล้วล่ะก็ ข้าก็คงมีแค่สองทางเลือก คือ กลับไปในเรือน หรือข้าจะออกทะเล แต่ข้าจะออกทะเลได้อย่างไรกัน ในเมื่อข้าไม่มีเรือ คงมีเพียงแต่ข้าต้องกลับเข้าไปในเรือน <sighs> ข้าไม่มีทางเลือกแล้วสินะ คงมีเพียงแต่ต้องกลับเข้ามาที่นี่ ข้าเริ่มหิวแล้วสิ มีอะไรให้ข้ากินบ้างนะ ลองเดินไปหาอะไรกินที่ห้องครัวดีกว่า จัดการผู้หญิงแล้วครับหัวหน้า ดีมาก พานางไปถ่วงน้ำซะ
นี่ ข้าว่านะ พามันมาตรงนี้ดีกว่า
ข้าว่าตัดคอมันดีกว่ามาก
ข้าว่าทรมานมันดีกว่า
ที่นี่ทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เกิดอันใดขึ้น ได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถิด ข้ายังอยากที่จะมีชีวิตต่อไป <coughs> เอ๊ะ นี่ข้าฝันไปเหรอ